ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่คนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ Tower นั่นเองค่ะ เย้ ก็คือจะเป็นหอคอยปีใหม่นะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็คือปีหน้าที่กำลังจะถึงนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็ค่ะก็คือเป็นช่วงที่แบบเทศกาลปีใหม่กำลังจะแบบเปลี่ยนผ่านไปสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้นพี่ริต้าก็จะมาลงคอนเทนต์เกี่ยวกับปีใหม่กันสักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหอคอยของน้องโทมัสนะคะ ที่น้องโทมัสเนี่ยเขาได้สร้างขึ้นไว้นะคะ ใครอยากเล่นนะคะ เออกดลิงก์ใต้คลิปนะคะ เข้าไปเล่นกันได้เลยนะ อันนี้มันไม่ใช่ map Obby Creator นะคะ แต่ว่าเป็นหอคอยเอ่อใน map ส่วนตัวของน้องเลยนะคะ ก็กดลิงก์ใต้คลิปไปเล่นกันได้นะคะ เป็นการสนับสนุนน้องโทมัสนะ อ่ะ แล้วก็นี่นะคะ คนที่จอยทันนะคะผู้มีบุญทั้งหลายนะคะ รู้สึกว่าวันนี้จะจอยกันเยอะมากเลย สองสามร้อย คนเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นจำนวนคนที่จอยทันนะคะ สามสิบ คนนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ได้อ่านชื่อหมด แต่เอาเป็นว่าเราพี่โทมัสเติมเกมให้หน่อย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแพนกล้องไปนะคะ ว่ามีใครบ้างนะ ความวุ่นวายในใจฉันนะคะ อันนี้เอาโดน เอานะ <laughs> โทมัสโดนน้องปันแย่งอย่าแย่ง โทมัสโดนน้องปันแย่งนะคะ น้องไม่ต้องตีกันนะคะ ไม่ต้องตีน โอ๊ยโอ๊ยแค่พรีเมียมในบุ๊กนั่งตรงไหนนั่งเลย อย่าแย่งที่พี่ริต้าค่ะ เออคือพี่ริต้านั่งอยู่แล้ว อ้าว เฮ้ยพี่ริต้าโดนแย่งที่เหรอ จริงด้วย พี่ริต้ายืนอยู่ วายพี่ริต้าโดนแย่งที่ จริง ๆ คือตอนนี้พี่ริต้าโดนแช่แข็งค่ะ ก็คือเดินไม่ได้นั่นเอง แล้วแล้วทำยังไงอ่ะ เราเปิดคลิปแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเราแพนกล้องไปนะคะว่า FC ของเรามีประมาณนี้นะคะ พี่โทมัสเป็นคนแย่งที่พี่ริต้าค่ะ <laughs> ความวุ่นวายในใจฉันจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรา นี่นี่นี่แบบนี้เขามีน้ำด้วยนะคะ เป็นเป๊ปซี่กับช็อกโกแลตโดนัทเหรอ อ๋อใช่ อ๋อโดนัทรสช็อกโกแลตนั่นเอง ที่นั่งมีเยอะแยะไม่อยากอัดกันเหรออ่าที่นั่งมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องแย่งกันด้วยเหรอ ไม่อยากอัดเหรอคะนั่นสิ แต่ตอนนี้คือเดินไม่ได้ค่ะประเด็นไม่น่าจะมีใครเดินได้นะคะ โดน freeze กันหมดนะ ถ้าไม่เรียบร้อย มันไม่สวยอัดไม่ได้นะคะ ไม่จริงค่ะไม่จริงอัดอยู่ <laughs> ไม่สวยก็อัดค่ะรีบนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปกินซุกี้ตีน้อยต่อ <laughs> อย่าแย่งที่พี่โทมัสนะโดนโทมัสโดนแย่งที่อ่ะเนี่ยนี่นี่นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ในที่สุดความเป็นระเบียบก็เกิดขึ้นนะคะ ให้โอ้ให้แฟนไปโอ๊ยน้องเดินออกมาอีกแล้วน้องไม่รู้เรื่องนะคะเนี่ยถ้าพี่ไม่พอก็ยืนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ โอ๊ยตายกันหมด โอ้ไปเราไปกันเถอะเออดูเราแข็งอีกแล้ว ทุกคนดูเราแข็งดิขำมากสงสารพี่ริต้าค่ะ จริงค่ะ ดูพี่ริต้าดิแข็งอย่างเงี้ยค้างจุงพี่โทมัสน่ารักจุงนั่งสิพี่ริต้าเดินยังไงอะเนี่ยดูดิแข็งอยู่โอ้โอ้โอ้ไปกันเถอะค่ะขึ้นกันเถอะค่ะอ่ะเรามารีวิวนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยริต้าคิทแคท shirt only เจ็ด Robux นะคะ สามารถเฮ้ยนี่สามารถสวมใส่อย่างนี้ได้เลยทุกคนอ้าวอะไรเนี่ยสวมใส่แล้วโดนเตะออกจาก map เฮ้ยงงมากสวมใส่แล้วโดนเตะออกจาก map นะคะ สีแดงนะคะนี่อ่าสีแดง นะคะนี่สีส้มนี่เสื้อริต้าคิทแคทใส่กับอะไรก็สวยเฮ้ยคือมันเป็นเสื้อพร้อมกางเกงค่ะพี่ริต้าเพิ่งสังเกตอ่ะนี่มาดูมาดูนี่นะคะเป็นเสื้อพร้อมกางเกงอย่างนี้นะคะสีเขียวสีแดงอืมตอนแรกคิดว่าเสื้ออย่างเดียวเป็นเสื้อพร้อมกางเกงเลยสีม่วงสุดน่ารักอุ้ยสีฟ้าก็น่ารักแล้วก็สีชมพูนี่น่ารักฟูๆแบบทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกล่องของขวัญด้วยนะคะโซนกล่องของขวัญปีใหม่นั่นเองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นให้มานั่งปาร์ตี้กันนะคะกินขนมนะคะกินน้ำใดๆเพราะว่านี่เขามีน้ำให้กินด้วยแล้วก็มีโดนัทช็อกโกแลตด้วยนะคะตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโซนถ่ายรูปใช้ชีวิตกรุบกริบเหรอคะเหมือนจะใช่นะคะมายืนถ่ายรูปกันเฉยๆไป save ด้านบนเฉยเลยค่ะพี่ <laughs> อันนี้นะคะแบบเพิ่งสร้างเสร็จแบบสดๆร้อนๆนะคะจะยังไม่ได้เสถียรมากแต่ว่าก็เรียกว่าผลงานนะคะออกมาดีตามมาตรฐานของน้องโทมัสเลยนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ โอเคมานั้นเราไปเริ่มขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปไปดูกัน Happy Happy New New Year Year อ๋อเพิ่งสังเกตเห็นว่าตรงนี้มีเป็นเด็กด้วยนะคะตรงนี้ไอด้าอุ้ยไอด้าไม่ได้เจอไอด้านานมากเลยทุกคนไอด้าเขายุ่งนะคะใครใครอยู่ทันไอด้าบ้างเนี่ยเป็น เอฟ ซี ตัวยงตัวเก่าของเรานะคะพี่ริต้าอยู่นี่ <laughs> เอเชียนะคะเอเชียก็ เอฟ ซี ตัวเยงอันนี้ตัวเยงก็ตัวยงนี้มินนี่นะคะมินนี่แล้วก็โอเคไปฟืบปึ๊บอันนี้ใครเนี่ยลาล่านะคะลาล่าก็ เอฟ ซี ตัวยงเราเหมือนกันใบบุญด้วยโอ้ my god ตกเฉยเลยนี่มันอะไรกัน ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะเราขึ้นมาได้นะคะขึ้นมาได้ปึ๊บนะในชาเดวันเฮอ่าลาล่าใบบุญแล้วก็กระแตนะคะกระแตแล้วก็น้องแก้มน้องแก้มนี่ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะเนี่ยคนนี้ใครน้ำขังเอ้ยน้ำขิงนะคะน้ำขิงตาปนๆอย่างเงี้ยจำได้เลยนะคะมีคนเดียวนี่โทบันนะคะโทบันก็ร่วมด้วยนะคะอันนี้น้องออมนี่ เอฟ ซี ตัวยงนะคะที่เห็นกันบ่อยๆอานูนะคะนูพัชชานะคะที่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแรคคูนเหรอแล้วก็มีวีต้าวีต้าคิทแคทมีชาบูนะชอบกินไก่นะคะอะไรอะพี่ริต้ามาเยลอันนี้ไม่ใช่ checkpoint ใช่ไหมไม่ใช่หรอกมั้งอันนี้เป็น for Eve กับอะตอมนะคะอยู่คู่กันอ่าแล้วพี่ริต้าอยู่ไหนแล้วนี่อุ้ย เอฟ ซี เราเยอะมากเลยเนี่ย Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ค่ะไปปึ๊บโอ้อันนี้นะคะเป็นแบบปีใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะปีหน้าคิดว่าคอนเทนต์เราจะมีการพัฒนาไหมทุกคนแผนว่าถ้าพี่ริต้าว่างๆอาจจะทำหนังสั้นนี่เกริ่นไว้ก่อนเลยอันนี้คอปเตอร์นะคะไทยรัฐทีมโชว์นั่นเองนี่ใครเนี่ยอลินนะคะโอ้โห เอฟ ซี เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอิมอิมนะคะอิมอิมจำได้จำได้ทุกคนแหละน้องมีนี่เด่นมากเลย <laughs> สร้อยคอเขาเนี่ยเด่นมากเลยนะคะนิดาอ่ะนิดาก็เด่นนะจำได้ปุกลุก <laughs> ทำไมปุกลุกเป็นตัวอย่างเงี้ยงงมากปุกลุกงงมากเลยค่ะแล้วก็ใครเนี่ยยี่หวานะคะยี่หวาโอเคขึ้นไป ปึ๊บมาเจอใครอีกเจอน้องเกรซนะคะน้องเกรซโอ้โห เอฟ ซี เราเยอะเหลือเกินอันนี้อันดานะคะอันดาน่าจะเป็นอีกอันดาหนึ่งไม่ใช่อันดาอันโนอันนี้คือน้องมิวนะคะมิวสุภสิทธิ์หรือเปล่าอันนี้เป็นน้องเซนนะอันนี้น้องเซนก็จำได้เลยนะคะแชมป์แชมป์เก้าอี้ดนตรีนะคะ อี พี หนึ่งนั่นเองแล้วก็ลาน่าลาน่าจำได้ตัวสีแดงหนูดีอ่ะหนูดีก็จำได้น้องพิมพ์อาจจะยังจำไม่ได้ซันนี่อีกแล้วเหรอซันนี่รู้สึกว่าข้างล่างก็มีนะหรือเรามีสองซันนี่อันนี้ออมาชีนะคะเสื้อแดงแล้วก็นามินั่นเองอ่าอันนี้มิโอนะคะมิโอไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยกันนานแล้วนะคะมิโอคิดถึงมิโอมากๆเลยปึ๊บโอ้โหตรงกลางนี่เหมือนไข่แดงเหมือนกันเนี่ย <laughs> จริงนะทุกคนมันเหมือนไข่แดงอยู่นะอ้าวดีนะยังไม่ตายไม่เป็นไรเราไปใหม่ได้โอ้ my god เรามัวแต่ดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะเมื่อกี้ว้าขึ้นใหม่เลยว้ายตกอ่ะทุกคนรู้สึกว่ามันกระโดดแปลกๆอ่ะแบบกระโดดสูงๆขึ้นแล้วก็บอกไม่ถูกค่ะรู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เหมือนกระโดดแบบหนืดๆนิดนึงอะค่ะกระโดดช้าๆอะไรเงี้ยก็เลย อาจจะจับจังหวะไม่ได้ เนี่ยเออถ้าถ้ากระโดดแบบก็แปลกๆด้วยไม่เป็นไรแต่เราขึ้นมาใหม่ได้คือแบบมันไม่ยากเลยทุกคนถ้าเทียบกับที่เราเคยไปมาทั้งหมดแปดร้อยหกสิบห้าหอคอยที่ผ่านมาอันนี้คือง่ายแล้วนะคะอันนี้คือไม่ยากแต่เราตกอะไรอะตกเพราะความห่างอะมันห่างกันเยอะอยู่ขอบคุณที่รอค่ะขอบคุณที่รอกันที่รักกันอึ๊บโอเคเมื่อกี้เราตกตรงนี้สินะเดี๋ยวเราต้องปรับเมาส์ก่อนไม่ได้เอา shift lock มาอีกละเรา ไม่ได้ใช้ shift lock มานานมากนะคะแบบเราอยากโชว์ความ professional นะคะโอเคมาน้องโฟกนะคะน้องโฟกอ่าน้องอะไรเนี่ยนาน่าเหรอนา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 โอ้โหเด็กรอตรงนู้นเพียบเลย <laughs> แต่รอเนี่ย you have stolen my heart oh yeah ยี่หวานะคะยี่หวาไม่ใช่ว่ายี่หวาอยู่ข้างล่างไปแล้วเหรออันนี้เอ้ยเอ้ยอ่าโอเคไปกันค่ะเด็กๆอันนี้ใครเนี่ยหยกกับพีดินนะคะหยกกับพีดินไปนะนะโอ้มี checkpoint ตรงนี้มีใครหรือเปล่าเฮ้ยแล้วนั้นคือมนุษย์ตัวจริงหรือตัวอะไรเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี อีกแปดร้อยหกสิบห้าคนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เอฟ ซี เยอะมากนี่เหมือนเป็นหอคอย เอฟ ซี ริต้าคิทแคทเลยอ่ะมีใครบ้างเนี่ยน้องใจย่าใจย่าเคยจอยทันหรือเปล่าไม่คุ้นเลยนะคะนี่อันนี้น้องไหมคุ้นๆอยู่ น้องไหมคุ้นนะคะนี่อุ้ยโซนนี้น่ารักมากเลยทุกคนแบบให้สั่งขนมสั่งอะไรได้โอ้ยแล้วตรงนี้น้องชาไทยจำได้จำได้ชาไทยอ้าวชาไทยมีหนูด้วยอ้าวชาไทยตัวจริงอยู่นี่นี่หว่า อันนี้อะไรน้องตาลนะคะน้องตาลแล้วนี่ใครอีกอะเออนี่นะคะน้องเคสนะฮักจังรักเจ้ามาปางนะคะจำได้พวกนี้ตัวตัวยงนะคะ เอฟ ซี ตัวยงอันนี้เล่นได้ไหมเล่นได้นั่งชิงช้ากันไอ้เต้าเด็กๆทั้งหลายน่ารักจังอุ้ยคนใส่เสื้อริต้าคิทแคทเอ้ยไม่ใช่คนใส่เสื้อเออใช่คนใส่เสื้อคนนั่นแหละน้องๆใส่เสื้อริต้าคิทแคทกันเยอะเหมือนกันแต่น้องคงไม่ได้ซื้อนะคะน้องน่าจะเอามาจากตรงที่แจกฟรีข้างล่างนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรก็ใส่ร่วมกันก็น่ารักดี แล้วก็มีโซนดอกไม้ตรงนี้ด้วย ไหนลองมาเล่นสไลเดอร์อันนี้สไลเดอร์อันนี้เล่นได้ปะเฮ้ยเล่นได้ด้วยน่ารักมากมีอะไรให้เล่นเราก็เล่นหมดเลยค่ะอ่ะเราไปขึ้นอันต่อไปกันเลยดีกว่าดูสวยงามมากตรงนี้อะไรเนี่ย Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ Tower น่าจะแบบเป็น checkpoint ให้เราแล้วแหละ ชิลแล้วนะคะชิลนี่มีตัวเลขด้วยไม่รู้ว่ามันเหยียบได้ไหมแต่เราก็จะไม่เสี่ยงเหยียบนะคะสภาพมากเรากระโดดแล้วมันหนืดๆอะทุกคนไม่ชินอะคือกระโดดแบบนี้น่าจะมีสปริงสีฟ้าหน่อยเนาะถ้าเกิดใครอยู่กับพี่ริต้ามาตั้งแต่แรกอาจจะเห็นเลยว่าพี่ริต้าใช้สปริงสีฟ้าบ่อยมากช่วงแรกๆของการขึ้นหอคอยอะจริงๆนะฮ่าฮ่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้เล่นหอคอยนะคะเราเน้นแบบ Brookhaven ตรงนั้นเป็นหมวกปีใหม่สวยจังเราเพิ่งสังเกตเห็นอันนี้เป็นลูกโป่งตอนแรกคิดว่าลูกเชอรี่อุ้ยมันมีความสีรุ้งสีใจใดๆน่ารักสวยมากกรุบกริบเวอร์เฮ้ยสวยจริงๆนะทุกคนเออสวยดีสวยดีสวยดีนี่เป็นจดหมายเหรอคะเหมือนจะเป็นจดหมายอันนี้คือ เอฟ ซี เราหมดแล้วใช่ไหมเพราะว่าข้างล่างนี่จะเป็นแบบ เอฟ ซี ทุกทุกขั้นนะคะที่มาอันนี้ของขวัญกล่องของขวัญสีรุ้งด้วยเฮ้ยแมปก็แอบยาวนะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยโบนะคะโบแดงโบส้มโอ้น่ารักจังคือน้องใส่ทุกอย่างนะคะที่ควรมีในหอคอยไปหมดแยะนี่มีอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าดอกไม้ค่ะนี่มีดอกไม้นี่ทุกอย่างจริงๆที่ควรมีนี่เขาดาวแล้วทุกคนเขาดาวอันนี้คืออะไรอะเที่ยงเหรอเฮ้ยน้องเขาแบบความเขาดาวจริงๆนี่ไงตึงสวัสดีปีใหม่อ๋อยัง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 มีขั้นหนึ่งอันนี้คือใครเนี่ยชาไทยตัวจริงนะคะกับน้องมิวตัวจริงพี่ลิต้าตีกองไม่รู้จอกองจอกองอุ้ยตีทันด้วยตือดื้อดื้อตือดื้อดื้อน่ารักจังน้องทำแบบสวยมากเลยทุกคนประทับใจจังเลยอะแบบใครอยากมาเล่นสนับสนุนนะคะโอ้ยอยาก donate มีให้ donate ไหมอาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่เห็นเลยไม่เห็นที่ให้ donate เลยน่ารักจังเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่ลิต้าทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นชั้นสุดท้ายแหละ map น้องไม่ยากนะคะแต่ว่าแค่ยาวเฉยๆไก่นี่เพราะว่าน้องรู้ว่าพี่ริต้าชอบกินไก่ โอเคชอบกินไก่บูมีการเขียนอย่างนี้ด้วยนะโอ้ไปตรงไหนได้บ้างขอบคุณค่ะเออโอโอเคอ้าวตกทั้งสองอันแล้วเราจะทำอย่างไรอันนี้คือ part สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยว่าคลิปนี้จะสั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหอคอยหนึ่งเป็นหอคอยปีใหม่นะคะที่น้องออมวาชีเป็นคนสร้างนี่ไปทางไหนนะไปทางนี้ก็ตายอ้าวไม่ตายงงมากแล้วทำไมตอนนั้นท้องไปแล้วตายอ่ะมีเค้กด้วยอู้นี่เป็นเค้กสตรอเบอรี่ครีมชีสแน่ๆเลยเห็นแล้วก็น่ากินค่ะทุกคนอุ้ยอันนั้นน่ารักอ่ะช็อกโกแลตน่ารักน่ากินสุดๆเลยทุกคนมันแบบ choc ball เหรออู้ เห็นไหม คือ map ไม่ยากเลยถ้าเทียบกับความ เอ่อ ที่ผ่านมาค่ะ ที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เล่นแบบชิลๆ เลิศๆสวยๆ อ้าวมีคุกกี้ด้วยปีใหม่ต้องมีคุกกี้นะคะ ทุกคนปีใหม่อะไรที่เป็น signature คุกกี้กล่องแดงบอกเลย คุกกี้กล่องแดงคือ signature ที่สุดในเทศกาลปีใหม่ <laughs> โอ้ยมี iPhone ด้วย มีเงินด้วยนะคะ มีตุ๊กตา อันนี้มันมีอัลบั้ม New Jeans เหรอ แล้วก็มีวง Blackpink นะคะ เหมือนเป็นแบบกล่องสุ่มของขวัญอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนแบบจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเกือบไม่ทัน เค ไปได้แล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน Congratulations you win Happy New Year Tower ค่ะ เย้ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ Tower มีสปอตไลท์ด้วย อุ้ยสวยมากเลยอะโทมัสเก่งจัง <laughs> คนที่มาถึงมีน้องอะไรบ้างข้างบนนะคะ มี เจ เอ็ม นะคะ ข้างล่างตรงนี้มีน้องมีน ชาไทย โทมัส การ์ตูนน้ำขิงนะคะ เย้ เสื้อสวยมาก น้องมูนชอบกินไก่พื้คุโรมีนะคะ ข้าวหอม อ่า นี่นะคะ มีคนทยอยทยอยตามมานะคะ เรา เรานั่งนี่หรือเราจะไป โอ้โห นี่เรายังไม่ได้พาชมเลยนะคะ ขอไปพาชมก่อน ตรงนี้นะคะ มีแบบจุดปาร์ตี้นะคะ พวกขนมน้ำต่างๆนะคะ มากะลงมากะลองเค้กเลนะคะ snack ใดๆ น้ำอัดลมนะคะ ให้ได้ให้เราได้นั่งปาร์ตี้กันด้วย แล้วก็มีกล่องของขวัญเหมือนข้างล่างเลย ตรงนี้มีโต๊ะ cast เกมของริต้าคิทแคทค่ะ เฮ้ย นี่คือห้อง cast เกมในฝันทุกคน โอ้ยพี่ริต้าอยากได้เคสนี้จัง โอเคปัจจุบันของพี่ริต้ามันพังมากทุกคน อยากมีจอสามจอแบบนี้บ้างจัง โอ้ยสานฝันสุดๆเลยโทมัส พูดแล้วจะร้องไห้โอ้ยทุกคนเราจะมีดราม่าในคลิปนี้นะ อุ้ยทุกคนเดี๋ยวอายไลเนอร์แล้วเดี๋ยวอายไลเนอร์แล้ว โอ้ไม่ดราม่าไม่ดราม่าอืมแล้วก็มีตรงนี้ด้วยอ่ะ เป็นเหมือนแบบที่เก็บของอ่ะ เฮ้ยดีจัง รอบ้านใหม่ บ้านใหม่อีกแล้วอ่ะ เพิ่งซื้อบ้านเอง <laughs> น่ารักจังตรงนี้ แล้วก็อะไรเนี่ย มาตกนรกกันทุกคน ตรงนี้เป็นแบบอ่างจากุซซี่เหรอคะ อ๋อออนเซ็นหรือเปล่า นั่งได้หกคนนะคะ ตรงนี้ก็แช่กันเข้าไปนะคะ โอ้ย แล้วทางด้านนู้นยังมีอีก ทางด้านนู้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 นยังมีอีกไม่หมด นี่มาเปิดทีวีดูได้นะคะ ทีวีจริงๆทีวีเปิดไม่ได้ โอ้ยแต่น้องเปิดไฟได้ เออนี่ค่ะ นั่งดูทีวีกัน แล้วก็มีเตียงนอนให้ด้วย โอ้ยเตียงนอนน่ารักมากทุกคน อุ้ยทำไมสร้างอะไรได้น่ารักขนาดนี้โทมัสเก่งมาก เก่งเกินคน อ่ะ งั้นเรามาปิดคลิป เอ้ย ไม่ ยังไม่ปิดคลิปดิ เอาเป็นว่าน้องๆมานั่งรวมตัวกันก่อน นี่รวมพลคนที่มาถึง เย้ เดี๋ยวเราจะไปหอคอยต่อไปกัน มาแล้วค่ะทุกคนกับหอคอยที่สองนะคะ ในแมป Obby Creator นั่นเองนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ Tower เหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มเติมคืออันนี้จะเป็นหอคอยของน้องอ้อมอมวาชีนะคะ เป็น เอฟ ซี พี่ริต้าเหมือนกันนะคะ ใครอยากเข้ามาเล่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาตามเลขทางด้านนู้นได้เลย อี อี อ่า แล้วคนที่จอยทันนะคะ มีน้องปันนะคะ น้องวาชีออมเอ้ยน้องออมวาชีนะคะ น้องนิดา น้องได้มีจุบๆนะคะ น้องโทมัส น้องอะตอมนะคะ น้องยี่หวา น้องชาไทยนะคะ แล้วก็น้อง ดี แอล แอล เอ็กซ์ คือใครก็ไม่รู้ ดี แอล แอล จี ซี แซด นั่นเองนะคะ และนี่คือมากันในธีมเสื้อริต้าคิทแคทสีชมพูเหรองงมากเหมือนน้องนัดกันใส่มาเลยนะคะ จริงๆแล้วน้องใส่ตามพี่ริต้าใช่ไหมใครไม่มีเสื้อริต้าคิทแคทนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ มีหกสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคีคอยเขียชั่นได้เลยนะ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาเล่นทันแบบนี้นะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มครอบครัวแคทไว้นะคะ ที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนของครอบครัวคือครอบครัวตรงโปรไฟล์ ไอ จี เนี่ยจะมีเขียนของครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มขึ้นหอคอยที่สองหอคอยนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปเย้ แก๊งชมพู แก๊งเสื้อชมพูจริง ไป เราไปดูกันว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีให้ donate ด้วยนะคะ donate ตรงนี้ราคาไม่แรงดูสิอ่ามีสิบห้ากับสามสิบ เอาไปเลยสามสิบค่ะ พี่ริต้าใจป๋าอยู่แล้วนี่ เอาไปเลยค่ะ donate ให้น้องออมมาชีนะคะ เรียบร้อย นี่ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ <laughs> ไปไปไป Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนอันนี้คือเสื้อริต้าคิทแคทใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้นะคะ เสื้อที่เข้ากับหอคอยอ่าเสื้อสามสีนี้จะเป็นสีที่เข้ากับหอคอยนะคะเพราะหอคอยของน้องเนี่ยเน้นเป็นสีชมพูฟ้าม่วงนั่นเองนะ creator นะคะ คนสร้างเนี่ยมีน้องออมวชีแล้วก็น้องหนูดีนั่นเองนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นกล่องของขวัญด้วยอ่านี่แล้วก็มีอุโมงค์ตรงนี้ด้วยนะคะน่ารักมากเราเข้าไปเลยดีกว่ารึงอ่าตรงนี้เป็นชามชามน้องเคยเห็นชามหรือเปล่าตรงนี้เป็นเค้กอุ้ยสามารถนั่งนั่งนั่งได้ด้วยอ่านี่พี่ริต้านั่งอยู่วันนี้ดานิดาเป็นฝาแฝดเลยนะคะ แบบน้องไม่ไม่ยาวมากนะคะ นี่ ตรงนี้ก็นั่งได้เหมือนกันอ่าแล้วก็มีกล่องของขวัญรายล้อมอ่ะเราไปเริ่มขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะไปดูเหมือนหอคอยน้องก็จะยากไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกคนอ่ะแต่ด้วยความเก่งกาจของเรานั้นทำให้เราตายไงล่ะจะเหลือเหรอเก่งกาจแบบเราก็ต้องตายสิครับฟึบนี่นะรอดมาได้แล้วนี่อันนี้เป็นกล่องของขวัญนะคะกล่องเล็กมากแบบน้องสั้นนะคะแต่ว่าอาจจะแอบยากนะคะไอเราก็ไม่รู้หรอกค่ะเออเกือบตายหรือเปล่าโอ้เลือดเออตายตายสิครับรออะไรโอ้ my god อีโนเรเนน is about to baby โอเคไปค่ะเรานะคะต้องไปด้วยความรวดเร็วนะคะโหแค่นี้เองทุกคนเอื้อโดนไปเอื้อหนึ่งแล้วทำยังไงให้ไม่ไม่ไม่ต้องโดนอีกเอื้อมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่โดนอีกเอื้อทุกคนประเทศไทยน้ำตาไหลยากเหมือนกันนะเนี่ยอย่างน้อยสร้าง checkpoint ให้พี่ริต้าหน่อยก็ยังดีนะฮะ <laughs> ตรงนี้ผ่านไปแบบ chill เลยตรงเมื่อกี้มีคนผ่านได้ไหมอยากดูมันผ่านไปยังไงอะผ่านไปยังไงก็ตายเฮ้ยผ่านไม่ได้ด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่รักไก่ <laughs> เนี่ยเอ้านี่นะคะจุดจบคนรักไก่แบบพี่ริต้านะคะรักไม่ได้บอกกับตัวเองยังยังไม่เอื้อเราต้องเก็บเลือดไว้เอื้อด่านหน้านะคะตรงนี้อย่าเพิ่งเอื้อเนี่ยไปยังไงนิดาอ๋อต้องรอเพิ่มเลือดอันนี้เป็น trick นะคะเอ้ยเฮ้ยพี่ริต้าไม่โดนเลือดเฉยเลยนี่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 ไปได้แล้วไปได้ แล้วไปได้แล้วอู้ checkpoint ค่ะสุดยอดดึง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 อ้าวว้าวเอื้อเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามี checkpoint ตึ๊ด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 นี่มาแล้วมาได้แล้ว ดึง โอ้ยเล็กมาก เล็กมาก ไปโอเคมาได้แล้วโทมัสนำไปเลย ไปยังไงเนี่ย ตรงนี้มันขอบขอบใช่ไหม เอ้าโอ้ ประเทศไทยโอ้ไปตรงนี้ใหม่เลย เออไม่เป็นไรค่ะความยากกำลังพอดีนะคะหัวร้อนต้อนรับปีใหม่กันหน่อยเร็วตรงนี้มันเล็กมากเลยอะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะเราไปได้หมดอยู่แล้วโอเค checkpoint เอ้า checkpoint ทันปะไม่ทันโอ้ประเทศไทยหรือหรือมันไม่ใช่ checkpoint แล้วพี่ริต้าดันไป checkpoint โอ๊ยเผื่อ checkpoint ข้างล่างได้เลย สวยแหละนั่นโอ้โหจบชีวิตฉันให้เธอแต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาจบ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 ลงมา checkpoint ข้างล่างชีวิตชีวิตโอ้โห โอ้โหคงผ่านได้อยู่แล้วเฮ้ยผ่านได้ดิอ่ะ checkpoint ที่เดิมอีกแล้วคุ้นๆนะคะตรงนี้เนี่ยโทมัสสวัสดีทำไมโทมัสยังอยู่ตรงนี้เหรอ Stay in the middle like you a little don't wanna reader always say it but oh say dido checkpoint แล้วโอ้ดิโด มาเลยโอ้โห โอ้โหไปยังไงวะเนี่ยอะไรเนี่ยโทมัสหน้าโตนี่คือทีมงานริต้าคิทแคทเหรอใส่เสื้อริต้าคิทแคทด้วยฮึบอึ๊บโอ้โหรอดค่ะทุกคนเป็นไงเฮ้ยเหมือนตรงนู้นมี checkpoint ข้างหน้าอีกนิดเดียวเราก็ได้ checkpoint แล้วทุกคนโอ้เลือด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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ตายอ้าว checkpoint โอเค I got no time to lose อากีปาร่องปายู checkpoint อยู่ตรงนั้นทุกคนโอ้หวาดเสียวทุกวินาที checkpoint โอเค checkpoint แล้วรอดตายแล้วปูโกชิปโปรัตตาตาตาอูริชิมจังอ้าวไม่เป็นไรตรงนี้ชิวๆค่ะเมื่อนะบาไดรอนวันทูเอามี checkpoint ให้ด้วยมันลื่นนะคะไม่คิดว่ามันจะลื่นแต่มันก็ลื่นอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้มันคืออะไรแต่ checkpoint แล้วเย่โอ้โหใกล้ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วทุกคนอึ๊บอึ๊บโอ้โหโคตรเก่งอะเราคนไรคนไรจะเก่งขนาดนี้ชิลมากเออนี่นะคะชมตัวเองไม่ได้เลยนะคะตรงนี้ใหม่เหรอโอ้โห มันได้รอบเดียวอะดิพวกเราตอนแรกเราฟุกนะคะนี่ห้ามเหลิงนะคะห้ามเหลิง checkpoint โอเคเออ checkpoint แล้วเอื้อได้โอเครอดอยู่รอดอยู่ใกล้ถึงแล้วทุกคนโอ้มันเล็กมากต้องกะน้ำหนักดีๆนะคะไม่มี checkpoint ด้วยตายโอ้โอ้โอ้เสียวทุกวินาทีเสียวทุกวินาทีอันนี้คือเอื้อแล้วตายเลยนะคะเป็นระบบแบบเผด็จการไม่มีการอ่อนให้ใดๆทั้งสิ้นอ้าวเย้สุดยอดเก่งมากเรา You win Happy New New Year New Year สองพันยี่สิบสี่ ถึงแล้วนี่พี่ริต้าขึ้นได้ทั้งสองหอคอยเลยเก่งไหมเก่งมากแล้วก็คนที่ขึ้นมาถึงได้ก็มีน้องชาไทยกับโทมัสนั่นเองนะเย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Happy New Year Tower นะคะ ทั้งสองแบบเลยนั่นเองนะคะ ใครที่อยากมาเล่นหอคอยของน้องโทมัสนะคะ ก็คือหอคอยแรกเนี่ยก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นหอคอยนี้นะคะ ของน้องออมวชีเนี่ยให้เข้าไปในแบบ Obby Creator นะคะ แล้วก็กดรหัสตามด้านบนที่คลิกขึ้นไว้ได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วกดเข้าร่วมเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะหกสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux เท่านั้น วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียชั่นได้เลยนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย